คนที่จะได้ลูก Pinnacle Engram ลูกนี้ไปก็คือ โอ้ถ้าใครได้ก็คือโชคดีนะได้เยอะกว่าเพื่อน วันนี้เรามีพัสดุมาส่งที่บ้านนะครับ กล่องสปอนเซอร์ของทีม sOMEThING ที่ผมอยู่นั่นเองบอสส่งมาให้นะครับ ตื่นเต้นนะเพราะว่าไม่ได้กล่องสปอนเซอร์นานมาก ตรงนี้เขาบอกว่ามี 14 ชิ้นเยอะมากโยโย่14 ลูก เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เราไปชมกันเลย ว้าว ของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยดู 14 ลูกเป็นไงอย่างเยอะที่เยอะนี่ไม่ใช่อะไรนะ 2A เพียบของที่ได้มาเนี่ยบอสก็บอกว่าให้แบ่งกันใช้นะครับในทีมก็มีอยู่ 3 คนผมนะครับแล้วก็พี่เกมแล้วก็พี่ชุนนะครับดูลูกไหนก่อนดี CA ก่อนดีกว่าอันนี้ CA ที่เราขอไป Jet Set EGW นะครับสีใหม่สีฟ้าสีขาวสวยมากเนี่ยทักบอสไปบอกว่าเนี่ยเบื่อแล้วสีเหลืองอยากได้สีขาวนี่โอ้ได้ลูก CA ใหม่แล้วนี่สวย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 ต่อไปเลยโอ้อันนี้เป็น Jet Set EX ลูกนี้แพงมากแพงเพราะว่ามันเป็นลูกที่มันมีขอบสแตนเลสหรืออลูมิเนียมเนี่ยอยู่ตรงนี้มันทำยากกว่ามันก็แพงเนาะแล้วก็เป็นหมุดสีทองสวยมากสีขาวสวยมากอันนี้ถ้าพี่ชุนอยากได้อาจจะให้พี่ชุนเพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นแต่ถ้าพี่ชุนไม่เอาก็เป็นของเรานะครับมาต่อต่อต่อลูกต่อไปอันนี้ 2A 2A คือเยอะมากดูให้มาเป็นแบบ โอ้โหเล่นกันให้ตายไปเลยมีสปอนเซอร์มันดีอย่างนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าตัว 2A ตัวใหม่เนี่ยเขาจะทำ spacer ข้างในใหม่ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นตัวใหม่หรือเปล่านะลองมาแกะดูดีกว่าว่าข้างในจะเป็นตัวใหม่ไหมถ้าเป็นตัวใหม่เราก็อาจจะอยากลองนะแต่ถ้าไม่ชอบก็เดี๋ยวยกให้พี่เกมหมดเลยนะครับผมไม่เล่นแล้วโอเคเดี๋ยวลองเปิดดูหน่อยสิ โอเคมันเป็น spacer ตัวเก่าแหละเรานึกว่ามันเป็นตัวใหม่เฮ้ยไม่เดี๋ยวใหม่หรือเก่าวะมันมีแบบเป็นแผ่น spacer เล็กๆอยู่ตรงนี้ปกติมันไม่มีนะเราเข้าใจแล้วตอนแรกอะเราคิดว่าเขาทำ spacer ตัวใหม่ตัวบางๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้ว spacer มันน่าจะคล้ายๆตัวเดิมนะแต่ว่าเขาเพิ่มตัว shim เนี่ยเป็นเหล็กแผ่นเล็กมากๆเลยอะประกบตัวลูกปืนก็อาจจะทำให้ลูกมีน้ำหนักมากขึ้นนิดนึงแล้วก็ตัว spacer เนี่ยไม่บีบกับตัวลูกปืนอาจจะทำให้มันแบบว่าฟรีนานได้มากขึ้น balance มากขึ้นอะไรประมาณนี้อาจจะต้องไป test ดูว่าเป็นยังไงแต่ว่ามันบางมากเลยคือถ้าหายก็คือ ชิบหายเหมือนกันทำหายก็คือหายเลยนะต่อไปจะเป็นลูก 1A แล้วทีนี้เนี่ยลูก 1A เนี่ยมันจะตีกันก็อย่างนี้แหละเพราะว่ามันมีลูกที่มันเป็นสีสวยที่เราอยากได้อ่ะนี่สีนี้โอ้ my god สวยชิบหาย Speeder ตัวใหม่นะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าวางขายหรือยังแต่คิดว่าถ้าวางขายก็ out of stock แบบว่า5นาทีเลยเงี้ยหมดสวยมากอยากได้ลูกนี้อยากได้ลูกนี้อ่ะสีต่อไปสีแพนด้าเฮ้ยไม่ใช่สีแพนด้าเฮ้ย ตอนแรกนึกว่ามันเป็นขาวดำแพนด้าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นขาวแล้วก็เป็นขอบสีน้ำเงินแบบนาวีนะสวยเหมือนกันอันนี้ก็สวยไอ้สีนี้เนี่ยมา2ลูกเลยแต่สีเหลืองเนี่ยใครจะได้ไปเนาะใครจะได้ไปเนาะแล้วก็ลูกเหล็กมาลูกเดียวอ่ะแล้วคือจะแบ่งกันยังไงวะลูกเหล็กลูกนี้เป็น Engram Pinnacle ราคาอยู่ประมาณ 8,000 นะ 7,000 กว่าบาทสวยมากสีเงินครับแล้วก็ขอบเงินสีเงินขอบเงิน Pinnacle แจ่มว้าวสวยมากลูกนี้มาถึงตาที่เราจะ random ว่าใครได้ลูกไหนแล้วเราก็ได้ทำ list รายชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะทำการหมุนแล้วมันมา4ลูกคนในทีมมี3คนและอีก1ลูกใครจะได้วะคนที่จะได้ลูก Pinnacle Engram ลูกนี้ไปก็คือ โอ้ถ้าใครได้ก็คือโชคดีนะได้เยอะกว่าเพื่อนพี่เกมเยอะพี่เกมได้พี่เกมไม่เล่น 1A ไม่เป็นไรถือว่าพี่เกมได้เดี๋ยวเราหลังไมค์อีกทีนึงว่าพี่เกมเล่นหรือเปล่าถ้าพี่เกมไม่เล่นเดี๋ยวผมจะมากดอีกทีนึงกับพี่ชุนว่าผมหรือพี่ชุนจะได้ไปนะครับต่อไปกดลูกนี้เลยดีกว่าว่าใครจะได้ลูกนี้ไปลูกสีเหลืองขอบชมพูนะครับโอ้ยอยากได้ขอให้ได้เหอะผมไม่โกงนะผมกดให้ดูเลยว่าใครได้ไปนะครับกดได้ก็ได้สีนี้ไปส่วนอีก2คนที่เหลือก็ได้สีขาวขอบน้ำเงินไปขอให้ได้เธอขอให้เขาได้หน่อยเด
ขอให้ได้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ใครได้นะครับ ใครจะได้สีเหลืองขอบชมพูไป กด หมุนแล้ว ฮาได้ เฮ้ยเราได้อันนี้ไม่โกงนะอันนี้ไม่ได้โกงนะเฮ้ยได้จริงๆได้จริงอุ้ยดีใจมากส่วนอีก2ลูกนะครับเป็นของพี่เกมกับพี่ชุนนะครับแล้วก็ 2A ทั้งหลาย4คู่เดี๋ยวจะแบ่งๆกันไปโอ้วันนี้มีความสุขมากเลยเราได้ unbox แล้วก็ได้สิ่งที่เราอยากได้เราไม่ได้ขโมยเราไม่ได้แย่งนะเราแฟร์แล้วนะเรากด random อย่างนี้แล้วนะก็ใครอยากมีสปอนเซอร์นะครับก็บอกเลยว่าต้องซ้อมแล้วก็เล่นให้เก่งๆเนาะแล้วเราก็จะมีทีมเขาจะมาแบบเหมือนเป็นแมวมองมาดูว่าเอ้ยคนนี้เล่นดีเล่นดีแล้วก็จะมีสปอนเซอร์แบบนี้นะครับไม่ต้องซื้อโยโย่เลยเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับเดี๋ยวเราขอตัวลาไปลองลูกใหม่ก่อนนะครับสีเหลืองขอบชมพูโอ้ยโคตรสวยเลย